ลองใช้เวทดิ แล้วว่าชินละเทนเซหรือ ลินชื่อว่าอะไรวะจำไม่ได้อืมไม่น่าจะ เอ่อ เลนโกคุ นี่ไงถึงเทพเจ้าเลยนะไม่เป็นไง
เออเฮียมัน
ชูดิง
เฮียนิว
อ่ะ
ดูดิอันนี้ stream แบบลวกๆจะมีคนมาดูไหม
ชูดิงชินละเทนเซโอ้ไม่ที่พูดพูด
เชี่ยมันแน่ขนาดนี้จะเหรอวะ
พูด
ดูดิ
โอ้ไม่ที่
โอ้ไม่ทีเรานิว
โอ้ยเหี้ยเสียง
เฮ้ยนิวนิวแค่นี้เว้ยนิวนิวดูพี่ก่อน
เฮ้ย
เทพต่างสวรรค์ เป็นไงดู
เฮ้ยนี่มัน นี่มันของชิซุย
ดู ใช่แล้ว งงดิงงดิงงดิ
โอ้ไม่นะ
เป็นไง
นี่เว้ยแค่นี้ก็พี่แฟงก็ตายแล้วเว้ย
โห นิวลองพีพีกับพี่ปะล่ะ
เฮ้ยแฟงต้องแรงเดียวกันกับนิวนี่วะ
เอ้ยมันไม่เกี่ยวกับแรงเว้ยนิว
ไง สแตทแค่สแตทก็ต่างกันแล้ว
อ๋อคิดว่าแต่ไงแต่มันอยู่ที่ฝีมือไงนิวเออ
เดี๋ยวเหี้ยอะไรเนี่ยเราบอกไม่มีเขาฝีมือเลยอะไร
<laughs> มันก็ไม่เฟยตัวเองเปล่าวะ
มีคนเข้ามาดู
เดี๋ยวเรามาดูไหมคน สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
ไหนดูซิ
สวัสดีครับอาจจะมาแปลกประหลาดนะครับวันนี้ก็คือ อ่ารีบนะครับนะก็คือผมมาแป๊บเดียวผมมาแป๊บเดียวก็คือสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ คือมาแป๊บมามาแป๊บเดียวใช่ไหมนิว
ชี้แจงครับผมเพราะกูจะตายแล้วครับ
เออมาชี้แจงที่ใน <laughs> เพิ่งมาก็มันกลับมาแล้วใช่กลับมาแล้วครับก็คือมาชี้แจงในเล็กน้อยเฉยแล้วก็คือมาครั้งเนี้ย
ครับจะตายแล้วครับผม แม่ง รอจนลากงอกไอ้สัตว์
เออรอจุฬากอกินดูดิ โอ้นี่ไงเนี่ยมันเข้ามาข้างในนี่นิวเพียงคำว่าสปิริตเว้ย
เหี้ย ไหนวะไอ้ไอ้ดูสิ
เปลี่ยนหางได้ด้วย
เอ้ยเดี๋ยวมันตีกันไม่เอาเลย
เนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> มีเรนดอมได้วะ
ไอ้เหี้ยชุดโคตรเข้าชุดโคตรเข้ากับนี่แหละชุดนิวโคตรเข้ากับสัตว์หางอะสีดำ
โอ้ก็ดีอยู่แล้ว
อุ้ยเหี้ยตกใจ
อะไร
เหี้ยเลยกาปลุกไอ้สัตว์
โน่ยอะไร
ใช่ มีเสนอนะได้เหี้ยประเด็น โอเดเพื่อนเอยเลยอะ อะไรวะเฮ้ยนี่มันสามารถเปลี่ยนที่ไอ้ที่เจ้าของเซิร์ฟเขาบอกมานี่
ใช่ใช่มันแต่มันจะทำ พี่ พี่ใช้กี่หางครับผมตอนนี้ผมกลับมาใช้สี่หางแล้วนะครับนะท่านผู้ชม
ที่เขาบอกสามารถปรับแต่งสัตว์หางได้นี่หว่า
ใช่ Spirit
อ๋อ
of อ๋อ
ใคร อะไรเนี่ยโอเฮดเปลี่ยนได้หมดเลยโอ้โหเปลี่ยนเป็นเชี่ยอะไรเนี่ยเปลี่ยนเป็นควายดีกว่า
เปลี่ยนเลยฮะแล้วท่านผู้ชมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับนะพี่ใช้กี่หางตอนนี้ใช้
อาร์เมอร์ เทลอู้เทลหางไอ้เหี้ยหางโอ้ my god
เออนะครับนะก็คือตอนนี้ก็คือผมแค่มาชี้แจงอะไรมาไอ้นิดเดียวแล้วใช่ไหมนิว
ได้แล้วครับผม
เออนะครับนะก็คือว่า ตอนนี้พวกผมแต่
อะไรคืออูล่าไออูอ๋อไอตรงไฟตรงตา
ใช่
First อูล่า ลองกดสักครั้งดูสิอู้เชี่ยขาวแป๊ดเลย ไอ้เหี้ยขาวขาวแจ๊ดเลยพี่แฟงดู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 แบบ
พี่ก็ขาวเป็นเหมือนกันเนี่ยเหมือนสายเลยเฮีย พี่หมดลายสปีดเลยอยู่ไหนอยู่ไหนวะนิว
เอ้า เอาเราออกไง เราออกไงเนี่ยพี่แฟง
ฮะ ฮะ
Spirit Orb บอก
ใช่สปีดดอฟ โอ้โหเฮียนิว เหลืองเต็มเต็ม
โอเค
เหลืองเต็มเต็มเลยเฮีย ผมเตรียมเสียตังค์แป๊บโอ้อะไรเจ้าเหรอ เอานะอันนี้อันนี้ผมขอปิดระบบโดเนทไว้ก่อนนะครับแป๊บนึง ขอปิดระบบโดเนทไว้ก่อนนะ ถ้าจะได้มา
โค้ดนะครับผม
เออนะผมนะ สปิริตตรงนี้ไง เข้าไปข้างในแล้วไปปรับแต่งได้มันเสียแค่ละห้าสปินเออแค่ละห้านั้นดีหนู
สี่ร้อยสปินใช่ป่ะพี่แฟงสี่ร้อยสามร้อยวะ
ไม่ไม่สองร้อยเอง
เอาสองร้อยสปินนะครับผมโค้ดนี้
ใช่ใช่
โอ้โหสีสัตว์หางโอ้ my god ไอ้เชี่ยโคตรไม่พี่แฟงออกมาดูดูดิไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปดูนึง มึงมึงดูดิพี่หมดหลายสปินแล้วเนี่ยนิว
โอ้ยแม่ง
สองร้อยสปินแล้วเนี่ย
ร่วงโชว์สีไหนนี่
พี่เอาสีแดง ไม่ไม่ไม่มันได้ได้สองรอบแล้วเนี่ยเนี่ยโค้ดเนี่ยครับนะ พี่โค้ดใหม่ไหมครับพี่ครับใส่โค้ดครับใส่แล้วเนี่ย ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่นะครับโค้ดใหม่ในนี่เลยครับพี่แบงค์ปักหมุดได้ปะ
เออ ได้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  โอเคเรียบร้อย โอเคครับผมใส่โค้ดแล้วครับนะ
นี่นะครับผม โค้ด
เออครับนะโค้ดลงไป
ร้อยเคแม่งสีโคตรเหี้ย
โอ้มึงดูมึงดูของพี่มึงดูของพี่ สีแดงแป๊ดเลย
แบบเดิมนี่ก็เหมือนเดิม
ไม่เนี่ย
ไม่น่าเหมือนเดิมเลย
<laughs> เนี่ยแป๊ดเลยดิว เนี่ยเว้ยตัวพี่พี่สุ่มไปสองร้อยสปินไว้นิว
เฮ้ยพี่แบงค์พี่แบงค์แปลงร่างอย่างนั้นไงกดอะไรวะอ๋อกด
กดแซดไง นิวนิวนิวกดดิ
มันเป็นไงวะ ขาวเพิ่งขาวหาย โคตรเหี้ย
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ขาว โอ้โหแต่เขาเรียกว่าแหลกมากเลยครับผมจังหวะนี้
แปลกจัดอะจริง เดี๋ยวผมขอลองตั้ง
เอาล่ะเราจะมา จริงๆแล้วผมเกมมันมีเยอะกว่านี้แต่เรายังไม่รู้ก็แค่นั้นครับผมฟังไม่ออกครับเขาพูดอังกฤษ
ใช่ เออแถมไม่มีซับให้ด้วยไง
จริงๆ จริงฟังค่อนข้างที่จะออกแต่มันเขาเรียกว่าเอ่อไม่ได้ฟังครับเบลอ
เออเบอร์ครับตอนนี้เบอร์เบอร์จัดครับทำผมทั้งนิ้วนะคือเบอร์จัดนะครับท่านผู้ชมนะอาจจะ
ยังไม่ได้นอนเลยครับผม
คือตอนนี้เอาจริงๆคือยังไม่ <laughs> กันเลยครับผมนะ เดี๋ยวขอแต่งแป๊บนึงนะครับนะสำหรับคลิปข้างหน้า
เพียว เพียว
อืมครับผมนะ
เพียว เปลี่ยนด้วยดิไม่ชอบแล้วสีนี้
เออเพิ่งหมดสองร้อยสปินนะเฮ้ยระวังเป็นเหมือนพี่นะเนี่ย
สี
เออ
พี่แฟงไม่ใช่นิ้วแล้วทำไมกูยังไม่ขึ้น
โอ้โหเหี้ย
แล้วทำไมไม่ขึ้นวะ
บ้าเลย
ต้องเป็นโหมดธรรมดา
อืม เอาลองไปดู อ๋อโอเคครับผม ท่านผู้ชมครับผมก็มาประมาณเท่านี้นะครับนะก็คือมามามาให้ดูเฉยแหละสำหรับใครที่นั่นคือผมก็จะไม่ลบ stream นี้นะโอเคนะท่านผู้ชมนะ
แค่ เรียกว่าชี้แจงเข้าเกมนิดๆหน่อยๆนะครับผม
เออ ใช่ที่แจ้งที่ใช่ใช่เพราะว่าผมกลัวผมนั้นไงนะครับมา แล้วท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะจะไม่นิ้วไม่ไหวละ <laughs> ง่วงนะครับง่วงนะบายครับเจอกันเจอกันครับบ๊ายบาย
ไปแล้วครับ สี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 โคตรเท่เลย